รีวิวเครื่องเล่นเทปวิทยุหูหิ้ววินเทจนะฮะยี่ห้อ National นะครับโมเดล อาร์ เอ็กซ์ ห้าหนึ่งแปดศูนย์ นะครับ ตัวนี้เทปวิทยุ Line in Line out นะครับได้หมดนะครับ ใช้งานได้เต็มระบบเลยนะฮะ Line in จะอยู่ตรงนี้นะครับที่ผมเสียบไว้นะครับเป็นแจ็ค แอล อาร์ ข้างล่างจะเป็น Line out นะครับอันนี้เป็นหูฟังนะครับมีสองรูนะฮะเสียบออกได้ทั้งสองรูอันนี้เป็นรูไมค์นะฮะ นะครับอันนี้เป็น headphone นะครับก็คือหูฟังรูใหญ่นะครับ นะ เครื่องนี้ Made in Japan นะครับไฟสองร้อยยี่สิบโวลต์บ้านเรานะครับมีสายไฟแถมให้เรียบร้อยนะครับนะฮะ สายไฟแถมให้มีช่องเสียบไฟ ดี ซี ด้านล่างด้านหลังด้วยนะฮะ ดี ซี เก้าโวลต์นะครับเสาวิทยุมหาไม่งอนะฮะเครื่องสภาพดีนะครับ วินเทจครับตัวนี้นะฮะมีรอยบ้างนะนิดหน่อยตามกาลเวลานะครับสินค้ามือสองงดดราม่านะครับ อ่าเดี๋ยวทดสอบระบบนะฮะ อ่าฟังก์ชันจะอยู่ปุ่มที่สามนะครับ เลื่อนขึ้นตรงนี้จะเป็นวิทยุนะฮะ เลื่อนขึ้นบนสุดจะเป็น Line in นะครับ ล่างสุดเป็นเทป ตรงกลางนี่จะเป็นเสียงเป็น mono stereo wide นะครับ ไอตัวนี้จะเป็นไฟสถานะนะครับเนี่ยครับ วิทยุถึงคลื่นหนึ่งร้อยแปดบ้านเรานะฮะหน้าปัดถึงคลื่นหนึ่งร้อยแปดนะ นะครับ tuner อยู่ฝั่งนี้นะครับ volume ไมค์อยู่ฝั่งนี้
ศูนย์คัดกรอง
สายไฟแถมให้นะตรงรุ่นนะครับหัวกลมนะครับ
ดาบหัก คม
เดี๋ยวจะลอง เอ เอ็ม ให้นะครับ เอ เอ็ม นะครับ
ในดาบหักมณฑลทหารบกที่สามสิบห้า
นี่เอเอ็มนะครับ
จังหวัดอุตรดิตถ์ยังคงให้บริการ
อันนี้เอฟ เอ็ม
หมายตามขอบเขตและหน้าที่ที่รับผิดชอบ
อันนี้เอฟเอ็ม Stereo บนสุดนะอันนี้ เอฟ เอ็มธรรมดานะครับ
โดยผู้บังคับ และผู้บังคับบัญชาตามลำดับชั้น
นะครับ สถานะไฟนะครับ
จะต้องกำกับดูแลและรับผิดชอบการปฏิบัติงานของผู้ใต้บังคับบัญชาอย่างเคร่งครัด
เลื่อนตรงกลางนี่สถานะเช็คแบตนะฮะก็คือเสียบไฟ เอซี นะฮะ ตรงล่างคือปิดนะครับ
และมาปิดท้ายข่าวกันที่รายงานดวงอาทิตย์ตกในเย็นวันนี้และขึ้นในเช้าวันพรุ่งนี้
บนสุดคือให้สวิงเป็น เป็นไอ วี ยู โดยแอล อีดีนะฮะ
สำหรับการท่องเที่ยวครับ โดยจุดชมแสงแรกของเมืองไทยที่ผาชนะใดอำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานี
ผมทดสอบอัดนะฮะอัดจากวิทยุลงเทปนะกด play บน record ปุ่มส้มเนี่ยนะครับ
ดวงอาทิตย์ตกวันนี้เวลา สิบแปดนาฬิกาสี่นาที ขึ้นพรุ่งนี้เวลา
เลขเคาน์เตอร์เดินปกตินะครับ
หกนาฬิกายี่สิบสองนาที จุดชมวิวประภาคารกาญจนาภิเษกแหลมพรหมเทพจังหวัดภูเก็ต
เทปกอหน้ากอหลังได้ปกติทุกอย่างนะครับเดี๋ยวทดสอบฟังนะครับเลื่อนลงล่างสุดนะเป็นเทปนะ
ดวงอาทิตย์ตกวันนี้เวลาสิบแปดนาฬิกาสาม
กอขวานะครับกอซ้ายกอขวาเต็มระบบนะครับ
ผาชนะใดอำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานี
นะฮะ ส่วนตัวนี้จะเป็นโทนนะครับอันนี้เป็น balance ซ้ายขวาอันนี้ volume นะครับ
ดวงอาทิตย์ตกวันนี้เวลาสิบแปดนาฬิกาสี่นาทีขึ้นพรุ่งนี้เวลา หกนาฬิกายี่สิบสองนาที จุดชมวิวประภาคารกาญจนาภิเษกแหลมพรหมเทพจังหวัดภูเก็ต
สถานี ไฟ วี ยูแอล
ดวงอาทิตย์ตกวันนี้เวลา
อี ดีติดปกตินะครับนะฮะ สถานะสถานะไฟทุกอย่างติดเดี๋ยวสอบ Line in นะครับต่อเข้ารูนี้เป็น แอล อาร์ แล้วก็มาต่อเครื่องอุปกรณ์ภายนอกลูกค้าสามารถต่อจากโทรศัพท์นะผ่านสาย แจ็ค เอ ยู เอ็กซ์ นะครับ สามจุดห้า นะครับ เปิด YouTube เปิดอะไรเข้ามาอัดที่เทปได้เลยนะครับเดี๋ยวทดสอบนะฮะ เลื่อนขึ้นบนสุดด้วยนะครับนะครับ
ทัพเรือในช่วงนี้
อันนี้ผมเปิดจากเครื่องนี้นะนะครับ
กองทัพเรือรวมใจภักดิ์รักชาติราชศรัทธา
เนี่ยจะลองปิดดูอันนี้เปิด
ตามรับฟังข่าวช่วงต่อไปอีกครั้งในต้นชั่วโมงหน้าครับ
นะฮะเดี๋ยวทดสอบอัดนะครับอัดจากอุปกรณ์ภายนอกนะครับ ลูกค้าต่อจากโทรศัพท์เปิด YouTube นะมาอัดลงเทปได้นะครับ อ่าทดสอบฟังดูนะ เดี๋ยวผมปิดแล้วนะครับ นี่นะฮะ ที่อัดจากอุปกรณ์ภายนอกเมื่อกี้นะครับ นะฮะ ต่อไปฟังระบบเทปนะครับ ปุ่ม stop กับปุ่ม eject แยกกันนะครับ ปุ่ม pause กับปุ่ม eject จะอยู่ด้วยกันนะครับ
寂しくても死には
เครื่องนี้เปลี่ยนสายพานใหม่ให้เรียบร้อยนะครับนะฮะ เสียงเสียงไม่ค่อยเสถียรเท่าไหร่นะ เสียงยังเป็น ไม่ตึงมากนะฮะ เสียงจะเป็นสั่นๆอย่างนี้ แต่ฟังไปเรื่อยเดี๋ยวก็เขาเข้าที่เอง
今はもう秋、
เสียงมันก็คีย์ตรงอะฮะ
誰も
แต่เสียงมันไม่ได้ตึงออกมาแบบเต็มที่อะ ไม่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 เต็มร้อยนะฮะ
愛しい面
อันนี้ balance นะครับ
影
ปรับได้นะครับ
帰ら
โทษนะครับ
なくても私は忘れない。空に約束したから一人でも一人でも死にはしないと。
เสียงก็จะประมาณนี้นะ เดี๋ยวทดสอบเพลงไทยให้นะครับ นิดหน่อยนะฮะเพลงไทย
กินละข้าวเจ้าข้าวเหนียวผิดหวัง นิดหน่อย
ได้ประมาณนี้นะครับ เปิดยาวติดลิขสิทธิ์นะครับ เสียงก็ไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่อะไรนะฮะ ก็ดีนะครับ มีสั่นๆนิดนึงเพราะมันยังไม่เข้าที่ เป็นสายพานใหม่เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้นะครับ โอเคนะครับ ก็จบการรีวิวขอบคุณครับ